สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับก็เกือบลืมเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ได้แจ้งสมาชิกไว้นะครับก็เลข เซียมซี เห็นถามกันมาเยอะเลยนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับผมก็มานะครับมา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  มางานขาวดำเนาะมางานศพญาตินะครับซึ่งมันก็ด่วนกระทันหันมากๆเลยนะครับก็งวดนี้ไม่ได้มีเลข เซียมซี นะครับไม่ได้เอา เซียมซี มาด้วยนะครับเพราะว่าก็นั่นแหละนะครับเนาะ มาด่วนเลยนะครับเนาะมาด่วนกระทันหันนะครับอยู่ก็อยู่ขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวที่ผมเคยบอกไว้เนาะว่าคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเดี๋ยวมีรถขี่ผ่านผมเนี่ยนะครับจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเดี๋ยว ได้ป้ายทะเบียนเลขไหนผมว่านะครับถ้า ดวงมันจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกนี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยวผมเอาเลขป้ายทะเบียนรถคันที่ขี่ผ่านไปผ่านมานี่แหละนะครับเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารถใครหรอกนะครับเนาะอ่านะครับก็ มานะครับมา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 ขอนแก่นนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ นะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวมีรถ คันไหนผ่านมาเดี๋ยวเอาเลขมาให้ดูเนาะเออนะครับเผื่อเผื่อจะโชคดีนะครับช่วงนี้ก็มาก็ฝนตกนะครับเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูชุดนะครับชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะก็เข้าไปดูกันได้เนาะสำหรับใน <coughs> ชุดสรุปนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างก็ลงให้ไปแล้วนะครับสำหรับในก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นในชุดสรุปนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างส่วนในชุด ล่างนี่ก็ดูได้นะครับในที่ช่องชัยลุงเฮงเนาะนะครับสำหรับในที่ชุดนะครับชุดสรุปบนล่างนี่ก็ดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปเนาะชื่อคลิปก็โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนั่นแหละนะครับเนาะก็ใครที่ไม่เห็นไม่เจอคลิปเนี่ยก็ตรงท้ายคลิปเนาะก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันนะครับงวดนี้ตัวไหนอั้นก็ก็ซื้อไปนะครับถ้าชอบนะครับถ้านะครับมันโค้งสุดท้ายในงวดนี้นะครับน่าจะไม่มีตัวอั้นด้วยเนาะนะครับรู้สึกว่าบางตัวก็ก็ก็ไม่อั้นด้วยนะครับหรือถ้าท่านไหน อาจจะไปซื้อเลขฝันผมก็ได้เนาะที่ผมฝันนะครับที่ผมไปเล่าเรื่องอยู่นะครับในช่องอยากถูกหวยนะครับยังไงก็กดเข้าไปดูกันนะครับสำหรับในที่นะครับในที่ช่องนั้นนะครับก็จะลงสำหรับนะครับในงวดนี้ยังไงก็ขอให้เฮงเฮงปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับก็ระหว่างที่คุยอยู่นี่ก็รอรอรถเนาะรอรอรถนะครับรถคันไหนขี่ผ่านมารถใครก็ไม่รู้นะครับเนาะเดี๋ยวจะส่องป้ายทะเบียนดูนะครับที่เคยบอกไว้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเสียดายเนาะก็มานึกขึ้นได้ก็เห็นคอมเมนต์นะครับกันเข้ามาเยอะเลยว่าขอเลข เซียมซี นะครับซึ่งผมก็มันลืมนะครับมาด่วนกระทันหันนะครับ มาก็ขับรถ ตอน <coughs> กลางคืนเนาะตอนกลางวันเราก็ไม่ไม่ได้นอนไว้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เตรียมตัวนะครับ รู้ข่าวปุ๊บตอนเย็นนะก็มาปั๊บเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็ยังไงก็ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะช่วงนี้เราก็ สายแล้วนะครับเนาะ ก็ทำอะไรธุระเสร็จนี่ก็เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวงวดหน้านะครับงวดหน้าได้ดูแน่นอนเนาะสำหรับในเลข เซียมซี นะครับงวดนี้ก็เอาเลขนะครับเอาเลขป้ายทะเบียนรถใครก็ไม่รู้ก่อนไปไปลุ้นก่อนเนาะนะครับระหว่างพูดคุยอยู่นี้รถไปใส่เนาะท่านเลยมีขี่ผ่านมาทำนะครับเนาะ มาแล้วครับ รถจักรยานนะครับเด็กน้อยเนาะขี่ผ่านมาไม่มีป้ายทะเบียนนะครับเนาะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับเนาะ ก็ใครที่ไม่เคยโชคดีเลยก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันในงวดนี้เนาะนะครับใครที่ไม่เคยถูกหวยเลยก็ขอให้ถูกนะครับรางวัลใหญ่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับกันทุกคนทุกท่านเด้อ สำหรับใครที่เคยโชคดีถูกหวยอยู่แล้วเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกนะครับถูกยิ่งกว่างวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับถูกใบหนึ่งงวดนี้ก็ขอให้ถูกสิบใบกันไปเลยนะครับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีเนาะไปทำบุญทำทานไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกว่าเรานะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับงวดนี้ก็หวังว่าสูตรจะ เข้านะครับหวังว่าขอให้สูตรเข้าขอให้สูตรเดินดีต่อนะครับถามผมผมชอบสูตรไหนนะครับผมชอบในสูตรที่นำเลขนะครับนำเลข อ่านำมาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ้าวนะครับไปไม่ถึงแล้ว อ่ามาแล้วครับมาอีกคันหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตัด ลงให้ดูตรงนี้เนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นอยู่หรอกเนาะนะครับก็มาดูกันนะว่าจะได้เลขในในเลขไหนอ่ะมาดูกันเลยนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานี่แหละนะครับเดี๋ยวผมไปตัดลงอีกที นี่แหละเลขนี้แหละก็ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น อืมมันจะไม่ชัด ชัดอยู่ชัดอยู่ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในเลขนี้เดี๋ยวงวดหน้าก็ได้ดูกันเนาะสำหรับในเลข เซียมซี งวดนี้ก็เอาเลขป้ายทะเบียนรถใครก็ไม่รู้ไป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 ลุ้นก่อนเนาะนะครับที่ผมเคยบอกไว้คนจะโชคดีคนจะถูกหวยซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับ ก็เหมือนเหมือนเหมือนมันจะไม่ชัดนะครับใครเห็นเป็นเลขตัวไหนก็ลองลองคอมเมนต์มาแบ่งแบ่งปันนะครับเพื่อนๆสมาชิกกันได้นะครับเนาะ อ่าก็ยังไงในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้สมาชิกเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะขอให้สมหวังกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ